SMG News
Dragonfly ที หกสิบ Bazaar สองพันยี่สิบสาม ร่วมค้นพบศักยภาพและตามล่าหาความฝันหญิงไทย สยามกลการจัดกิจกรรม SMG Orientation สองพันยี่สิบสาม ประจำไตรมาสหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณประนับดาพรประภาจีราธิวัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามดนตรียามาฮ่าจำกัด บริษัทในกลุ่มสยามกลการ นักธุรกิจสาวคนเก่งมากความสามารถระดับแถวหน้าเมืองไทย ผู้ก่อตั้งโครงการ Dragonfly ที หกสิบ ร่วมกับ Open House Co-Living Space ใจกลางกรุง จัดงาน Dragonfly ที หกสิบ Bazaar สองพันยี่สิบสาม ตอกย้ำการมีส่วนร่วมเป็นอีกหนึ่งพลังในการขับเคลื่อนให้ผู้หญิงทุกคนได้ค้นพบศักยภาพ และตามล่าหาความฝันที่แท้จริงของตนเอง ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ Open House ชั้น หก ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเอมบาสซี กรุงเทพ โดยเรียกว่าตลอดงานมีกิจกรรมมากมาย อาทิช่วง Celeb Talk ให้เหล่าบรรดาสาวๆ นักธุรกิจและเซเลบคนดังมาร่วมพูดคุย แชร์ประสบการณ์ความสำเร็จในแวดวงธุรกิจ เพื่อปลุก passion ให้แก่สาวๆ และผู้เข้าร่วมงาน อาทิ คุณเซนดี้ ซิรินยา บีซอฟ หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง brand ambassador Dragonfly ที หกสิบ และหนึ่งในฐานะทูตสันถวไมตรี ยู เอ็น Women ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก คุณปราง อภินารา ผู้ปลุกปั้น ยูดิงไอรัส คุณเอมมี่ กลิ่นประทุม พิธีกร นักแสดง และเจ้าของธุรกิจเพื่อสุขภาพ คุณสุนิสาเจต ดาราสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง เจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์บำรุงผิวพรรณ และนอกจากนี้ยังพบกิจกรรมบูธขายสินค้า สินค้าความงาม ไลฟ์สไตล์ โดยผู้ประกอบการหญิงกว่า สี่สิบ บูธ และกิจกรรมเวิร์กช็อปมากมายตลอดงาน วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ฝ่ายทรัพยากรบุคคลและสื่อสารองค์กรบริษัทสยามกลการจำกัด จัดโครงการ SMG Orientation สองพันยี่สิบสาม ประถมนิเทศพนักงานใหม่ ไตรมาสหนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคุณวันเพ็ญต่อทรัพย์ไพศาล ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายทรัพยากรบุคคลและสื่อสารองค์กรบริษัทสยามกลการจำกัด เป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับคณะผู้บริหารและพนักงานใหม่ของกลุ่มสยามกลการโดยกิจกรรมจัดขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์เพื่อให้พนักงานในบริษัทต่างๆ ของกลุ่มสยามกลการ ได้รู้จักประวัติความเป็นมาของ Siam Motors Group รวมทั้งปลูกฝังค่านิยมซื่อสัตย์สามารถขยัน ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างพนักงานและกลุ่มบริษัท ประกอบด้วยกิจกรรมเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ประวัติความเป็นมาของท่านดอกเตอร์ถาวรพรประภา Siam Motors Group และโครงการ Drink Earth ณ อาคารสยามกลการ และหอเกียรติภูมิ ดอกเตอร์ถาวรพรประภา อีกทั้งเข้าเยี่ยมชมสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับพัทยาแพลนเทชั่นจังหวัดชลบุรี เรียกได้ว่าถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสร้างความสุข และกระชับความสัมพันธ์ของพนักงานทุกคนเป็นอย่างดี